ก็นะ ตอนนี้เราอยู่กับคลิปที่มีชื่อว่าบททดสอบของจอมเวทกันนะครับ คือผมก็นั่งคิดมานานแล้วแหละว่าผมควรจะปั้นเจ้าฟิตแห่งโคลโบเกิดชานีพี่ต้องเทพซีซั่นสองขึ้นมาไหม ขึ้นมาดีหรือเปล่า คือ ตัวมัน skill ค่อนข้างโอเคนะครับ skill หนึ่งเป็นการยกเลิกอมตะแล้วก็ผลักศัตรูไปยังแนวหลังนะ พอพูดถึงผลักศัตรูไปยังแนวหลังแล้วเป็นธาตุน้ำเนี่ย เพื่อนๆนึกถึงตัวอะไรกันปะ skill มันมันเหมือนกับเลมเลยครับ ไอ้เจ้าเลมนกหัวฟ้านะ คือตอนที่เจ้าฟิตนะเข้ามาในเกมนี้ครั้งแรกอะผมอ่าน skill แล้วผมแบบอึ้งเลยนะ คือแบบ skill มันเหมือนเลมมากแล้วก็มี buff ที่ดีกว่า เพราะว่าเป็น buff ความเร็วการเคลื่อนที่นะ หรือคือ buff วิ่งนั่นแหละ และยังมีหยุด ห้า วิอีกต่างหากในความสามารถ hyper ซึ่งเลมมันไม่มี skill combo นะครับ ซึ่งตอนที่ผมดูครั้งแรกนะ เจ้าฟิตเนี่ยภาษีดีกว่ามากๆเลย แต่พอเอาเข้าจริงแล้วอะทำไมมันถึงเป็นรองเลมวะ ตัวตัวโคตรง่อย skill มันไม่ค่อยแม่นนะครับ เจ้าฟิตน่ะ ขนาดถ้าไม่ใส่โดนแน่นอนผมบอกเลยว่าอย่าหาเอามาเล่นนะ ไม่แม่นจริงๆ นอกจากฝั่งตรงข้ามจะไม่มีหลบ skill นะ มันถึงจะแม่นนะ มันไม่แปลกขนาด ขนาดซากุระมิกุยังเสกเป็นตัวโน้ตได้เลยถ้าฝั่งตรงข้ามมันไม่มีหลบ skill นะ และถ้าใครจะหวังพึ่ง damage น้ำจากเจ้าฟิตผมบอกเลยว่าไม่แนะนำให้คุณไปเปิดหาเจ้าเทนกะ แห่งโคลโบท่าสุดเก่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรมาเล่นดีกว่า เพราะว่าเทนกะเพิ่งได้ buff มาผมบอกเลยว่าดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก skill อะ damage อะผมว่ามันแรงขึ้นนะ แล้วก็มีข้ามแบบลึกอะเป็นตัว damage ที่แท้จริงอะส่วนเจ้าฟิตมันมันเป็นตัวป่วนนะครับ เป็นสายว่องไว แต่ถ้าจะปั้นมาเอา combo แล้วก็เอามาป่วนนี่ก็พอได้ แล้วคือพอดีกบผมอะกบ ultra ผมมันค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็เดือนนี้ผมไม่คิดที่จะเปิดหา Ranger มาเล่นเพิ่มแล้วนะ ถึงตัวมันจะดีแต่ว่าผมไปรอเปิดเดือนหน้าดีกว่า เพราะว่าเดือนหน้าจะมี Ranger ธาตุแสงที่เป็นสายพลังมา ผมจะเอามันมายืนแท้งให้ทีมผม เพราะว่าทีมผมตอนนี้ขาดแท้งมากๆ แล้วเดือนธันวาก็จะมี collabo ที่คาดการณ์กันเอาไว้ว่าจะมีธาตุน้ำเก่งๆมา ซึ่งผมก็จะไปรอเอาลุ้นเอาเดือนธันวาแล้วกัน คงเป็นเดือนที่แบบกิจกรรมเยอะแยะแน่นอน ซึ่งเดือนนี้มันก็ค่อนข้างเหงาหงอยเนี่ยนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไร เราจะมาจัดบททดสอบกันให้เจ้าฟินนะครับ คือก็ไม่เรียกว่าบททดสอบหรอก ก็ลองจัดเอาไปเล่นดูว่ามัน skill มันเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นหรือว่าคนที่อยากจะรู้ว่า ถ้ามันผ่านมานานแล้วมันจะเป็นยังไงนะ มันก็ collabo นี้น่าจะผ่านมาได้ ห้าหก เดือนแล้วมั้ง ผมไม่มั่นใจนะ มาเจ้าฟิต skill หนึ่ง buff หน้าป้อมถอดแว่นทำตาวิ่งวิ่งเป็น buff วิ่งนะครับ วิ่งเข้าตำแหน่ง buff อีกหนึ่งทีแล้วจะออก skill เลยไหม ยังไม่ออกนะ ผมไม่ได้ใส่อัตราการใช้ skill แล้ว มันก็ อาจจะยังไม่ออก skill เฮ้ยทำไมมันโดนตันง่ายอย่างวะ น้อง โอ้โห เอ๊ะ อันนี้ cut cut ตัดออกตัดออกไม่เอาไม่เอา เอาใหม่เอาใหม่ คืออะไรอ่ะ น้อง สมแล้ว สมแล้วที่มันลองเล็มนะ buff วิ่งอะ buff วิ่งออกมาแล้ว skill skill สอง เฮ้ย โอ้โห ภาพเดิม มันจอมเวทไล่ไล่ หรือว่ามันไล่ไม่เป็นวะ มันยังไม่ออก skill เลยนะครับ โอ้โห จะได้ออกก็โดนทุบตายก่อนนะ ที่มันชื่อว่าจอมเวทไล่ล่านี่เพราะมันไล่ไม่เป็นหรือเปล่า เออผลักแล้ว ก็สุดจอนะ ค่อนข้างแต่ว่า อือหือ อันนี้อุบาทมากเดี๋ยว <laughs> เรา เราไปอีกด่านหนึ่งกันก่อนดีกว่า มันอาจจะแบบ มันเป็นแค่เวลร้อยสี่สิบไง มัน มันเป็นแค่ร่าง ultra มันอาจจะแบบ อาจจะมีค่าแฝงในร่าง hyper ก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูกัน ผมว่าผมรีบปล่อยออกมาก่อน ตานี้ อืม ก็ไม่ค่อยออก skill เหมือนเดิมนะ อืม อือหือ เมื่อกี้เห็นอะไรปะ ขึ้นพลาด เฮ้ย อันนี้ อืม โอเค โอกาสให้โอกาสแก้ตัวได้อยู่ ถือว่าโอเค ทำผลงานออกมาได้ดี ฟึบ โห เมื่อกี้ไอตัวที่สามผลักนะ ไอตัวที่อยู่หน้าป้อมเนี่ยผลักไปนู่นเลย โอเคอยู่ ฟึบ ระยะผลักมันไม่เท่ากันหรอ หรือว่ายังไงเนี่ย บางตัวผลักอย่างไกลเลยนะ โอเค ถือว่าแบบขาขึ้นขาลงแล้วกัน แต่ก็ลองเล็มอยู่ดี คือเพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมมันถึงไม่ติดทีม top ตำนานกัน เจ้าฟิตเนี่ย เป็นเพราะว่า skill มันไม่แม่นแล้วมันก็ตายง่ายนะครับ ค่อนข้างที่จะบางเลยแหละ ถ้าเทียบกับเลมแล้ว เลมคือมันผลักไปไกลกว่าลึกกว่า แล้วก็แม่นกว่า แล้วก็ผลักได้เยอะกว่านะครับ เจ้าฟิตเนี่ยมันจะผลักแบบกลุ่มหน้าประมาณตัวสองตัว ถ้าเล่นจริงนะ อันนั้นมันหมด stat หลักนะ คนละอย่างกันเลย พอไปเล่นจริงอ่ะ มันผลักแทบไม่ค่อยเห็นผลเลยนะ แบบทำผลงานได้ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าเลมอ่ะ มันผลักเป็นกองเลยอ่ะ ทั้งกองหน้ากองหลังอ่ะ ผลักไปแบบสุดจอช่วยให้ทีมเราแบบมีระยะเล่นนะ แต่ว่าฟิตก็แบบถ้าไม่มีก็ใช้แทนไปก่อนได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณมีฟิตน่ะ แล้วคุณมีตัว Ranger ใหม่เข้ามาแล้วคุณถอดฟิตออกอ่ะ ทีมคุณจะเก่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ มันก็คือตัวที่ดีพอประมาณแต่ว่า เป็นตัวที่รอที่จะถอดออกจากทีมหลักนะ แต่มันยังสามารถนำไปเล่นในโหมด Guild War หรือว่า stage วิ่งได้นะครับ เพราะมันมี buff วิ่ง ผมก็จะมองถึงตรงนั้นด้วย บททดสอบเมื่อกี้ถือว่าครึ่งๆแล้วกัน ทำได้ทั้งผลงานที่ดีแล้วก็ กระโปก ต่อไปเราจะไปเจอกับเจ้าเทนกะจาก collabo ธาตุสุดเก่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรกันนะครับ เกียร์ฟรีมาตรฐานอย่างนี้เลยนะ เกียร์ เกียร์กระโปกกระโปกอะเกียร์ง่อยๆอะที่ผมพอจะหาได้อะณตอนนี้อะมันดีที่สุดใน ไอ ดี แล้ว เราก็จะไปลุย ทดสอบกันใน พี วี พี นะ เดี๋ยวเราคนหนกไปเล่นกัน โอเค มา เกียร์ประมาณนี้เรามีโดนแน่นอนแล้วก็เกียร์ช่องกลางที่ดีกว่านะครับ เรามีโดนแน่นอนนะ เราต้องได้เปรียบดิ แต่ว่า เจ้าเทนกะจะมี buff ลดแร่แล้วก็ buff ปล่อยตัวไวนะครับ ซึ่งเราจะโฟกัสแค่ buff ปล่อยตัวนะ ฟึบ หืม คือ เทนกะ skill มันแม่นนะเห็นปะ ผมว่ามันค่อนข้างแม่นเลยแหละ ขนาดมันไม่มีโดนแน่นอนนะ ฟิตนี่แทบไม่ออก skill เลยนะ เหมือนมันแบบว่า <laughs> มันตีธรรมดาเทนกาตายอะ เดี๋ยวเราช่วยเทนกาหน่อยนะ เราอยากเห็นเจ้าฟิตมัน skill สักทีหนึ่งอะ มันตีธรรมดาอย่างเดียวเลยอะ โอ้โห มาลองอีกรอบกันนะ ฟึบ โห รอบนี้ได้ผลักก่อนนะ แต่ว่าเห็นปะ เทนกามันก็ยังมีแบบ เอฟเฟกต์ damage ขึ้นบนหัวนะ คือมันแม่นจริงนะ มันไม่ มันไม่มีโดน โดนแน่นอนนะ แต่ฝั่งเรามีโดนแน่นอน ถ้ามันผลักไม่โดนอะถึงจะแปลก แต่มันก็ยังไม่ผลักเลยอะ skill ไม่ค่อยออกนะ แต่ถ้าเล่นเป็นทีมน่าจะชดใช้ได้นะครับ โอเค อันนี้ผลักไปติดป้อมเลยนะ ถือว่าโอเค คือไอ้พวก ranger ที่ skill ไม่ค่อยออกอะ ถ้าไปเล่นเป็นทีม ทีมเราก็ต้องมีตัว buff ใช้ skill สักตัวนะครับ มันก็จะแก้ปัญหาตัวนี้ได้นะ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับทาง ไอ ดี ฝั่งเจ้าเทนกากันแล้วนะครับ เกียร์เหมือนเดิมนะ แต่ว่า เมื่อกี้ผมแอบปรับเกียร์ของเจ้าฟิตไปนิดหน่อย เพราะว่า มันจะไม่แฟร์ นี่ผมเอาโดนแน่นอนออกนะ แล้วว่าเราใส่อัตราการใช้ skill เพิ่มขึ้นดู เรามาดูกันว่าเจ้าฟิต มันจะออก skill ดีขึ้นกว่าเดิมไหม แล้วก็ <laughs> มันจะยิงโดนไหม พอไม่มีโดนแน่นอนนะ ปุ๊บ เฮ้ย โอเค ได้อยู่ หืม เมื่อกี้วิ่งมาก็ผลักโดนเลยนะ เดี๋ยวเรา พักก่อนนะครับ reset ใหม่ เดี๋ยวฟินมันก็ buff วิ่งมาอยู่ดี ดูการผลักฟึบเฮ้ย ถือว่าค่อนข้างแม่นเลยนะ แม่นอยู่นะครับ โอเคอยู่นะ พอใช้ได้ พอใช้ได้ แบบนี้แบบ ค่อยคู่ควรกับการปั้นขึ้นมาเล่นกับทีมผมหน่อย เราจะเอาเคียวกะไปด้วยนะ เคียวกะก็เกียร์ฟรีเหมือนกันนะ แล้วเคียวกะเป็นตัวแพ้ธาตุนะครับ เรามันจะดูว่ามันจะผลัก แม่นแค่ไหน โห มันผลักเคียวกะไม่โดน เดี๋ยวนะ ฟึบ โอเค มันก็ต้องมีพลาดบ้างแหละ เออ โอเค ถือว่า ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็นะ ถือว่าเจ้าฟิตเนี่ย ทำผลงานออกมาได้ โอเคเลยแหละ ผมก็เลยจะมอบรางวัลให้มันโดยการที่ ยัดกบ ultra ให้มันปั้น แล้วตอนนี้เจ้าฟิตของเราก็ เป็น ultra max เป็นที่เรียบร้อย เราจะทำการ ขึ้นเป็น hyper max เพื่อที่จะได้ความสามารถหยุด ห้า วินะครับ มันจะได้เก่งขึ้นไปอีก โอเค เรียบร้อย ฐานม่วงเข้าพวกแล้ว เดี๋ยวเราจะจัดทีมไปลุย พี วี พี กันนะ พอจัดแล้วทีมผมก็หน้าตาประมาณนี้นะ คือผมแบบ อยากปั้นสล็อต hyper max เหมือนกันนะ แต่ว่าผมรอดู แสงมืดเดือนหน้าก่อนดีกว่า เผื่อมันเป็นตัวแบบ ตัวใหม่ๆ skill แปลกๆ แล้วเป็นตัวเก่ง ผมจะได้ไม่มาเสียใจทีหลังนะ ที่ผมเลือกปั้นสล็อต แต่ไม่ใช่ว่าสล็อตมันปั้นไม่ได้นะครับ มันปั้นได้นะ มันเก่งมากเลย แต่ว่า ตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะ ขาดกบม่วงนะ ตอนนี้เจอเลมว่ะ โอเคมา มาดูว่าใครจะของแท้นะ ฟิตหรือเลม ฝั่งนู้นเป็นเก้าดาว max นะ มันก็น่าหวั่นอยู่นะ ผมเอาคูณสองออกดีกว่าผมหวั่นว่ะ เปิดเกมมาผมต้อง แช่ก่อนนะ เพื่อที่เราจะได้ยิงเขาทำลายกองทัพเขา แต่ดูเหมือนว่า เหมือนว่ากองทัพเราจะโดนทำลายนะ โอ้โห อือหือ ซิโรลาบเลยตานี้ <coughs> ถ้าแพ้ตานี้นะผมว่ามันไม่ใช่แหละ มันทำแม่งทำแม่งแหละนะ ไอฟิตอะไม่เห็นทำผลงานเลยน้อง อยากเห็นไอฟิตว่ามันจะผลักได้ปะนะ ฟึบ โอเค เห็นละ โคตรง่อยเลย เมื่อกี้มันโยนคาถาออกไปเหมือนจะไม่โดนอะไรเลยนะ ผมเอาสล็อตขึ้นมาแทนมันเหมือนเดิมดีกว่า มีบอสมืดนะที่เล่นให้เห็นปะ แผงหลังเขายืนไม่ได้ แต่ว่าแผงหน้าเขายังมีตัวค้ำให้อยู่นะ เพราะว่าบอสมันเป็นตัวยิงแผงหลัง เฮ้ย กว่าจะเล่นได้ แต่ไม่ใช่ฟินนะ ฟิต เอามา buff วิ่งเฉยๆแหละ <sighs> คิดถูกไหมเนาะปั้นมันขึ้นมาเล่นเนี่ย หรือว่าควรเอาตั๋วไปสุ่มหาเทนกะมาปั้น damage น้ำดี <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทนไม่ใช่เทนดิ เจ้าฟิตจอมเวท อ๋อเปลี่ยนเป็นฟิตผู้เงียบงันแล้วเหรอ ไม่เอาเราจะ เรียกมันว่าฟิตจอมเวทไร้ไล่นะ มันไร้ไล่หรือมันไล่ไม่เป็นผมก็สงสัยแล้วนะตอนนี้นะ เออ โอเคครับก็ประมาณนี้